สติอยู่ทุกขณะจิต นอนก็นอนเป็นสมาธิ นอนให้นอนแบบคนมีสติให้กำหนดรู้ ว่าตัวเองกำลังนอนอยู่ ท่านสอนเรื่องสติเรื่องเดียว โอ้เราเรียนมาแทบตาย ได้นักธรรมเอกเรียนมหาสังเรียนนะ ไม่ธรรมดาเหมือนพวกเราได้นักธรรม นักธรรมตรีโทเอกกันแล้ว เรียนกันแทบตาย ไม่เข้าถึงธรรม แต่เราพอเวลาเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เข้าท่านเห็นธรรมมาก่อนเรา ท่านสอนเราเรื่องเดียวเลยเรื่องของสติ ถ้าเรามีสติอยู่ตลอดเวลา เราอยากเข้าถึงธรรมอื่นๆข้ออื่นเข้าถึงได้ง่าย ฉะนั้นฝากเป็นแง่คิดกับเราว่า ก่อนที่เราจะทำอะไรให้มีสติให้มาก และตัวสตินั้นจะเป็นตัวกำหนดรู้ทั้งหมด ดังนั้นในขณะที่เรามาปฏิบัติ หนึ่งสองคืนสามวัน ก็ขอให้เราเรียนรู้กับจิตเรา เรียนรู้กับใจเรา เรียนรู้ในเรื่องของสติ เรียนรู้ในเรื่องของกำหนดลมหายใจเข้าออก